Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTS S1 กันอีกเช่นเคยนะเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สับวิวิญญาจารย์โดยสำหรับวันนี้เนี่ยก็ตามหัวข้อคลิปเลยโดยวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ combo จูชิงอาวุธลับนะให้ยิงยังไงได้ประมาณ สองสาม รอบสำหรับใครที่ต้องการที่จะเอาไปผ่านด่านอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์กิจกรรมบอกเลยว่า combo จูชิงอาวุธลับเนี่ยมีมาตั้งแต่อาวุธลับเข้ามาแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนใช้เยอะมากและในวันนี้ผมก็จะมาพูดเทคนิคต่างๆในการใช้ combo จูชิงอาวุธลับให้ยิงยังไงได้ได้หลายรอบนะครับผมบางคนเนี่ยก็อาจจะยิงได้รอบเดียวบางคนก็อาจจะยิงได้สองรอบแต่ผมจะพาทุกคนเนี่ยมายิงได้เกินสามรอบซึ่งจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะทางร้านมีเกมมากมายให้ทุกคนได้เลือกและผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนเพราะฉะนั้นปลอดภัยอย่างแน่นอนเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดู combo จูชิงอาวุธลับกันเลยว่าจัดทีมกันยังไงนะโดยทีมที่ผมจะจัดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะมีถังซานร่างจักรพรรดิประมาณสี่ดาวนะอันนี้ผมแนะนำว่าให้เล่นตอนสี่ดาวหรือว่าคุณจะเล่นตอนสามดาวก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าคุณ speed ไม่พอเวลาเริ่ม turn เนี่ยมันได้ไม่ combo ต่อเนื่องคุณก็เอาหัวอู่มาแทนก็ได้เพื่อที่จะเร่ง turn นะครับผมโดยหัวอู่เนี่ยก็จะใช้วงแหวนประมาณนี้ก็จะเป็นสายดึง turn นะจะเป็นสองตรงนี้เนี่ยจะทำให้ speed ของหัวอู่เร็วมากๆเลยในตอนเริ่ม turn ก็จะเป็นสองนะครับผมส่วนตัวนี้สองอันจะใส่เป็นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เลยอันนี้ผมแนะนำว่าใส่เป็นประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่า speed คุณไม่พอแต่อันนี้ผม speed พอผมก็เลยใช้เป็นถังซานจักรพรรดิย่างเงินครามบางคนอาจจะสงสัยว่าถังซานจักรพรรดิย่างเงินครามกับหัวอู่ตัวไหนดีกว่ากันหัวอู่เนี่ยจะเป็นสายเร่ง turn นะครับผมแล้วก็ช่วยทำ damage ให้แรงขึ้นนิดหน่อยแต่ถังซานร่างจักรพรรดิย่างเงินครามเนี่ยโอ้โหทำ damage ให้แรงขึ้นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณ speed พอแล้วก็เอาถังซานจักรพรรดิมาเล่นครับโดยถังซานจักรพรรดิเนี่ยก็จะสามารถเร่ง turn ได้นะแต่คุณต้องมีประมาณห้าดาวแดงแล้วก็วงแหวนแสนปีวงสุดท้ายนะครับผมจะทำให้เร่ง turn ได้แบบหัวอู่โอเคเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตัวกันเลยดีกว่าเริ่มจากนิ่งหลงครับวงแหวนก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่เน้นๆเลยก็คือจะเป็นทักษะตัวนี้ครับอาจจะเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่สองส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่สองครับส่วนตรงกลางเนี่ยจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะไม่เกี่ยวเท่าไหร่อ่าแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูถังซานร่างจักรพรรดิย่างเงินครามก็เปิดให้ดูเมื่อกี้เลยก็จะเป็นตัวนี้ครับผมเป็นสายควบคุมนะจะเป็นงูแล้วก็ตัวนี้นะก็จะเป็นมิติเงินครามแล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นการทำ damage สูงขึ้นแล้วก็วงสุดท้ายทำให้ damage สูงขึ้นแล้วก็ลด speed ฝ่ายตรงข้ามนะอ่ะเดี๋ยวผมขอเจาะลึกในถังซานจักรพรรดิย่างเงินครามก่อนอย่างแรกเลยนะก็จะมีการ stun แล้วก็ทำให้ crit rate เอ้ย crit damage เนี่ยมันแรงขึ้นด้วยสำหรับคนที่ถูกย่างเงินครามเอ้ยไม่ดิไม่ใช่ถูกย่างเงินครามถูก stun โดยทักษะตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการปล่อยมิติเงินครามอยู่ประมาณสอง turn โดยศัตรูที่ถูก ควบคุมอยู่ในมิติเงินคำเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหสูงมากๆเลยครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยเวลาเราตีปกติจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่วงแหวนที่ปลดเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ได้รับ damage สูงขึ้นแล้วก็ลด speed ครับโดยที่ผมแนะนำวิธีการเล่นนะก็ทำการควบคุมไปก่อนเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นวงแหวนอะไรเป็นกระดูกวิญญาณชิ้นไหนที่เวลาถังซานได้ทำการออก turn ทำการโจมตีเนี่ยมันจะทำการลัด turn เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าผมหาไม่ได้แต่ลองไล่เช็คดูแล้วก็ไม่เห็นมีตัวไหนที่แบบว่าเราไปตีปกติหรือว่าเราใช้ทักษะเนี่ยมันจะทำการลัด turn ให้ถังซานเอาถังซานจักรพรรดิย่างเงินครามใช้ได้อีกรอบอันนี้ยังไม่เห็นเลยนะถ้าเกิดว่าใครรู้อันนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นจูชิงเลยจูชิงเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไวกว่าเสียงเสียงนะผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้ครับอันนี้แล้วแต่เลยว่าทุกคนจะใส่เป็นอะไรก็ได้แต่ที่เน้นๆเลยวงสุดท้ายผมแนะนำว่าให้เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะนั่นคือสายปีกแล้วก็ทักษะที่สองอันนี้คุณจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเวลาเรายิงซ้ำเนี่ยจะทำให้ damage สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวนี้มันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยตีไม่โดนอันนี้ก็แล้วแต่ประยุกต์ใช้แต่ผมก็อาจจะใช้วงแหวนนี้เป็นบางครั้งนะถ้าเกิดว่าศัตรูมันแข็งเกินไปนะครับผมก็พยายามรีหลายๆรอบตัวนี้จะดีกว่าครับถ้าเกิดว่าเรายิงอาวุธลับสองรอบสามรอบสี่รอบขึ้นไปเนี่ย damage มันจะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆครับผมแนะนำว่าใส่ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันอันนี้แล้วแต่ทุกคนที่จะปรับใช้เนาะต่อไปเซียงเซียงคุณจะทำยังไงก็ได้ให้ speed เนี่ยช้ากว่าจูชิงโดยถ้าเกิดว่าเซียงเซียงยังเร็วกว่าจูชิงผมก็แนะนำว่าให้ไปหาวงแหวนสาย speed ให้ชิงไอให้จูชิงนะอันนี้ผมก็ใส่เป็นสาย speed เดี๋ยวดูก่อนวงไหนวะเนี่ยเอาวงนี้ครับผมผมใส่ให้เป็นสาย speed นะแล้วก็เซียงเซียงไม่ได้ใส่ speed เลยอันนี้อยากอัพเป็นอะไรก็ได้แต่วงแหวนที่คุณต้องใส่เลยก็คือตัวนี้ครับเป็นสายดึงตัวดึง turn ตัวเดียวนะแล้วก็เร่ง turn ตอนเริ่ม turn แล้วก็จะบีเตะอ่ะส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ใช้หรอกเราใช้แค่นี้ครับแล้วก็วงแหวนอื่นๆจะใส่เป็นอะไรก็ได้ห้า หกนะจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็มีเอาซื้อขาอันนี้ก็แนะนำว่าให้มีนะส่วนวงแหวนก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ buff หรอกเราจะได้ buff จากทักษะที่หนึ่งตอนเริ่ม turn แค่นั้นแหละส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้ยุ่งอะไรกับเอาซื้อขานะอ่ะเมื่อคุณจัดเซตแบบนี้เรียบร้อยแล้วแน่นอนเลยว่าจูชิงคุณเนี่ยได้ออกสอง turn อย่างแน่นอนแต่ทำยังไงให้มันได้ออกสาม turn คุณต้องมาใส่ตรงนี้ครับผมกระดูกวิญญาณโดยกระดูกวิญญาณที่คุณต้องไปหามานั่นก็คือเป็นกระดูกวิญญาณชิ้นนี้ครับใส่เป็นสองเซตนะสองข้างแบบนี้เลยจะใส่เป็นส่วนไหนก็ได้นะขอแต่ให้ใส่โดยตรงนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณหกดาวแล้วก็มีอัตราประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยมีอัตราประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทำให้จูชิงเนี่ยได้ใช้อาวุธลับอีกรอบหรือว่าใช้ทักษะวิญญาณอีกรอบเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมไปหานะราชาค้างคาวตรงนี้จะทำให้จูชิงเนี่ยได้ออก turn เพิ่มขึ้นครับโอเคเดี๋ยวผมไปสาธิตกันเลยดีกว่านะเผื่อทุกคนงงอ่ะผมจะสาธิตเป็นตัวนี้ละกันเริ่มแรกครับผมทำการเร่ง speed ของตัวนี้นะครับผมนิ่งลงอ่ะเร่งปกติเลยนะไม่ต้องใช้ทักษะ buff ปุ๊บเสร็จแล้วต่อไป turn ของถังซานร่างจักรพรรดิย่าเงินครามโดยตรงนี้เนี่ยคุณสามารถใช้ควบคุมก็ได้โดยถ้าเกิดว่าเราควบคุมแล้วเนี่ยมันอ้าวจริงๆมันมีมิติเงินครามนะแต่ว่ามันมองไม่เห็นโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรีใหม่ดีกว่าเพราะว่ามัน bug เนาะทุกคนจะได้รู้ว่ามิติเงินครามเนี่ยมันเป็นยังไงจริงๆทุกคนสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะว่ามิติเงินครามเนี่ยมันเปิดหรือยังก็ดูที่ตรงนี้ครับเห็นไหมจะมีประมาณสอง turn ครับที่ อ่ามิติเงินคามจะเปิดแล้วก็ก็ทำการเร่ง turn ไปปกติครับผมวิธีการเล่นนะ จากนั้นผมจะทำการลด turn นะโดยการปาหอกครับผมปาหอกใส่ตัวนี้โดยเราเลือกนะครับผมตัวไหนที่เราโดนปาหอกเข้าไปเนี่ยจะทำให้ลด speed ได้เยอะกว่าตัวละครอื่นๆอย่างเช่นผมจะปาใส่ตัวนี้ดังนั้นเนี่ย speed ตัวนี้จะลดลงมากกว่าพวกที่โดนอื่นๆอีกนะอ่าอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันมาก่อนเลยดังนั้นเนี่ยผมจะปาให้มันลดลงไปปุ๊บ ตุ้มจริงๆควบคุมก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณ speed พอเนี่ยทำการควบคุมแล้วทีนี้มันจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในมิติเงินคามถังซานเนี่ยได้รับ damage ถึง เก้าสิบ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะตามที่ได้ดูนั่นแหละปุ๊บโดยอันนี้เห็นไหมทุกคนตอนนี้เนี่ยค้างคาวติดโอเคพอดีเลยโอ้โหเริ่ม turn แรกก็ติดให้แล้วเห็นปะทำการ buff ปุ๊บจูชิงได้ใช้อันนี้ยังไม่ได้ดึง turn โดยเสียงๆนะเพราะฉะนั้นแล้วรอบนี้ยังไงผมก็ได้ยิงประมาณสามรอบครับอ่ะอย่างนั้นผมก็ยิงไปเลยตุ้มอ้าวชิบหายแล้วรอบเดียวจริงๆเนี่ยเอาเซียงเซียงมาดึงปุ๊บจูชิงได้ยิงอีกรอบและทีนี้ต่อ turn ต่อไปเนี่ยจะเป็นของเอ่อนิ่งหลงหลงนิ่งหลงหลงก็ buff อ่าเป็นโล่เดี่ยวนะครับผมทำการยิงอีกรอบดังนั้นเนี่ยในรอบที่แล้วเนี่ยผมสามารถยิงได้หลายรอบมากเลยเดี๋ยวเอาใหม่ครับผมเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้มันง่ายเกินไปเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักรอบครับผมทำการ buff โดยนิ่งหลงหลงไปเลยจากนั้นเนี่ยก็ทำการปาหอกโดยถังซานครับ ฟึบ โอเคได้รับ damage สูงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเราก็ทำการ buff ครับผม ติดไหม ปึ๊บ อ่าติดด้วยนะครับผมเห็นปะถ้าเกิดว่าติดกระดูกเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เอาเป็นว่ายังไงเราก็ได้ยิงประมาณสามรอบครับอันนี้รอบแรกนะยิงตุ้มเรียบร้อยครับผมต่อไปเซียงเซียงครับอันนี้เซียงเซียงต้องดึง turn จูชิงมาแล้ว ปึ๊บยิงไป สองรอบตุ้มเข้าไปแล้วครับอ่าต่อไปยังเหลือรอบที่สามนะเอ้ารอบที่สามไม่ได้ครับผมโอเคไม่เป็นไรได้ยิงปกติปึ๊บอ่าแล้วก็อันนี้กี่รอบนะสี่รอบครับผมอันนี้สี่รอบนะปึ๊บแล้วก็ ทำการยิงไปครับ ตุ้ม อ่าได้สี่รอบครับผมรอบนี้เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครมีสำหรับใครที่มีเทคนิคอะไรนะครับผมสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับใครที่มาหาความรู้ในคลิปนี้จะได้แบบเห็นคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ด้วยนะก็อย่าลืมเม้นต์ได้นะแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชม
พวกมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่ดี no You say you're on my way fuck you bitch มาที four กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง